สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หกเก้าแปดห้า Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าเขาตกหลุมรักคุณเพราะอะไร อันนี้ไม่เช็คพลังงานของคุณนะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่ง ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเรามาเริ่มกับไพ่สำรับนี้กันเลย ขอถามไพ่เลยนะว่าเขาตกหลุมรักคุณเพราะอะไร ใช่คนที่คุณนึกถึงอยู่ไหม ใช่คนที่คุยกันเมื่อกี้ไหม คบกันเมื่อกี้หรือเปล่า หรืออีกคนนึง เช็คได้จากไหน เช็คได้จากสถานการณ์ ปฏิกิริยาที่มีต่อกัน เหมือนสมมติว่าคุณกำลังนึกถึงคนหนึ่งอยู่ แต่อยู่ไกลมาก นานละไม่ได้พบเจอ กับอีกคนหนึ่งซึ่ง เจอกันเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ใช่หรือเปล่า แววตาเขาท่าทางเขาอย่างเงี้ย คุณลองใช้ ลองใช้เซนส์ดูสิ แต่ไอไม่ได้มองว่าแบบเข้าข้างตัวเองนะ ลองดู ลองใช้วิจารณญาณกับเซนส์ร่วมกันดู ฟังแบบสนุกสนุกนะคะทุกคน อาจจะฟังไอเล่านิทานก่อนนอนก็ได้นะ เขาตกหลุมรักคุณเพราะอะไร คุณ เป็นคนที่ ชัดๆเลยเนาะรับผิดชอบอะ มีความรับผิดชอบสูง แม้ว่าจะมีความรับผิดชอบสูงแต่กลับไม่มีพลังงานเดือดร้อน เดือดเนื้อร้อนใจ สับสนวุ่นวาย ทำอะไรได้หลายอย่างก็จริง ไอมีความรู้สึกว่า เออสมมติเนาะว่าเออ ผู้หญิงคนหนึ่งแบบรับผิดชอบเยอะมาก เดี๋ยวก็ต้องกลับมาทำอาหารให้ให้ลูกๆหรือให้คุณแม่ ถ้าคุณยังไม่มีครอบครัวให้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็ดูแล งานบ้านด้วย ทำเพราะใจรักนะ ซักผ้าดูแลเหลือผ้าไปส่งซักให้ท่าน ให้เงินเดือนท่าน ไปข้างนอกก็ทำงานเก่ง อืม รับผิดชอบดี เป็นที่รักของเพื่อนๆและเจ้านาย เป็นคนที่ธรรมดาที่แบบกลางๆ พยายามทำอะไรให้บรรลุเป้าหมาย ให้ราบรื่นนะ ให้มีคือเป็นประโยชน์ เป็นบุคคลที่เป็นประโยชน์ต่อทุกๆหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบ ดูเหมือนบางทีทำงานหนักด้วยซ้ำ แต่เชื่อไหมว่าคุณอยากทำ แล้วเวลาที่เขาโทรไปหาคุณ คุณจะไม่มีแบบหัวร้อนใส่ ไม่มีหงุดหงิดใส่ ไม่มีโวยวาย ต่อให้งานเยอะอย่างเงี้ย คุณก็เอาแบบโทรศัพท์เหน็บกับไหล่กับคาง คุณคุณเคยไหม <laughs> ที่แบบเออทำบางทีก็ อาจจะมืออาจจะไม่ว่างอาจจะพิมพ์งานไปด้วยแล้วก็รับสายเออเขาไปด้วยอ่าด้วยอารมณ์ดี อารมณ์ที่เสถียรเออ ไม่มีความ เออ บ่นนะไม่ขี้บ่นไม่ดุเขา ยังยิ้มแย้มอยู่บางทีเอ่อมองมาแต่ไกลทำงานเยอะทำงานเก่งก็ยัง ยิ้มให้กับเพื่อนๆได้ไม่รู้สึกหน้าบึ้งตึงอย่างเงี้ย อันเนี้ย สิ่งที่ได้สัมผัสนะ ต่อให้หนักให้เหนื่อยให้ดูเหมือนกับโอ้ทุลักทุเลขนาดไหน ก็ไปต่อได้ก็ยังมีความ รื่นเริงได้อะ แล้วก็ ไม่สนไม่แคร์ผู้คนรอบข้างด้วยนะ เหมือนเจอด้านบวกแล้วก็ต้องเจอด้านลบด้วยเนาะ แต่ด้วยตัวของคุณเองกับเข้าใจเนาะเหมือนคนที่เข้าใจในโลกธรรมแปด เหมือน ถ้าตอนนี้คุณโดนชมเดี๋ยวคุณก็จะรู้สึกแล้วว่าพรุ่งนี้ก็คงจะโดนติงบ้างแล้วอย่างเงี้ย ดูแบบไม่ฟูไม่แฟบกับอะไรทั้งนั้น <laughs> เป็นคนเหรียญก็คือเหรียญ ฉันไม่ฟูฉันไม่แฟบฉันเป็นเหรียญฉันเป็นเหล็กฉันเป็นหินผาหน้าไม้อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> เป็นหินนะ ซึ่งหนักแน่นและมั่นคงมากเป็นตัวของตัวเองต่อให้จะไปอยู่ในภาชนะไหน <laughs> นั่นก็เป็นหินอยู่เห็นไหมหินออกมา ต่อให้ดาบมาปักก็ใช่ว่าหินน่ะจะย้ายได้อันนี้ไอมีความรู้สึกถึงหินเนี่ยเป็นเหมือนดวงจิต นะ จิตเข้มแข็ง สมมติว่าโดนชั่วเข้าไปนะข้างใน ถ้าปุถุชนเนาะคนที่ไม่เคยฝึกมาจะเจ็บปวดเจ็บแค้นต่อคำพูดคน อาฆาตมาตร้ายทีนี้เสียบลงหิน ก็อาจจะมีรอยบ้าง แต่ดาบจะบิ่นนะ หินก็อาจจะมีแบบ เดี๋ยวพอสักพักนึงนะ แต่มันไม่ได้แบบโดนผ่าครึ่งอะ มันก็แค่รอย ไม่แคร์คำคน เน้นปฏิบัติเน้นการกระทำมีหน้าที่อะไรก็ทำมันเลยดูแกร่งจังเลยอะ แกร่งกับอารมณ์รอบข้างแกร่งกับ การเสถียร มีจิตที่ เสถียรอะ ต่อให้จะมีอะไรมาทำให้ เครียดกดดัน ก็ยังสามารถ ไม่แคร์ได้สามารถวางได้ไอ้ตรงนี้แหละมันเป็น power อะมันเป็นสิ่งที่เขาตกหลุมรักอะปักปักอกปักใจเขา ขออยู่ตรงนี้นะหยุดตรงนี้ที่เธอ อืม แล้วก็ยังแบบ ช่วยเหลือด้วยเนาะคอยช่วยเหลือจุนเจือผู้อื่นหรือแม้แต่กระทั่งเขาหรือเปล่าใต้สำรับก็ดู เป็นคนแบบ แม้แม้จะ แม้จะเป็นคนที่อาจจะเคยมีแฟนมาแล้วแต่งงานมาแล้ว แต่ก็ยังครองตัวแบบเหมือนคนที่มีพรหมจรรย์นะคะไม่ใช่คนเจ้าชู้แต่อาจจะเป็นพรหมจรรย์อีกคำหนึ่งในด้านของ ธรรมะก็ได้นะคุณลองไปเปิดดูซึ่งเป็นพรหมจรรย์ที่มีความหมายอีกความหมายหนึ่งนะไม่เกี่ยวกับทางพรหมจรรย์เกี่ยวกับทางเพศเลยซึ่งเป็นความหมายที่ดีงามความหมายที่งดงามมากไอจำไม่ได้นะไอจำไม่ได้แต่ว่า เออ คุณเป็นคนที่ ไม่ไม่แคร์ไม่แคร์คำคอรหามากไปสักกว่า การที่ได้เอ่อ ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอะเวลาคนเราได้ทำอะไรในที่ตัวเองรักแล้วมันมันไม่วอกแวกนะคุณมันเหมือน เอ่อคนที่กำลังลงสนามแข่งอะไรสักอย่างหนึ่งอะเออจะมุ่งมั่นจะฝึกฝนจะมุ่งมั่นจะอะไรแต่กับตรงนั้นอะ ใครจะว่ายังไงก็จะรู้สึกให้อภัยในช่างเขามันไม่ใช่ช่างเขาตอนนี้ไม่มีเวลาต้องไปฝึกก่อนนะอะไรเงี้ยไว้เจอกันนะแค่นี้นะไม่เอามาใส่ใจเลยจริงๆนั่นแหละ ดูไม่ถือสาใคร <laughs> น่ารักแต่ว่าหารู้ไหมนะข้างในอ่ะ แข็งแกร่งอ่ะอืมเข้มแข็งจังเลย อย่างนี้เลย อืม อ่ามาดูไพ่ Oracle กัน เขาตกหลุมรักคุณเพราะอะไรดูซิไพ่ Oracle นี้จะพูดว่าไง เห็นไหม ดูเป็นคน ไม่ได้เดือดร้อนกับอะไร พลังงานแบบนี้เป็นพลังงานเหมือนของคนเหลือเฟือ พลังจิตพลังใจเหลือเฟือจิตใจดีถ้ามีความรักก็ รักแม้กระทั่งให้อภัยได้แม้กระทั่งศัตรูคู่อริ อะไรที่อยู่ในจิตในใจคุณมันมันเป็นอะไรที่สดใหม่มันเป็นอะไรที่ ให้ให้กับผู้คนแล้วมันมีประโยชน์และเป็นพลังงานเบาเป็นพลังงานที่ไม่ toxic ไม่ร้ายนะไม่ใช่คนร้ายกาจเลย ไออาจจะพูดแบบ ไม่ค่อย เอ่อลื่นไหลเท่าไหร่นะทุกคนแต่จะไม่ตัดนะ อืม เปิดใจ แล้วการที่เป็นคนที่เปิดใจเนี่ยไม่ใช่เปิดใจแค่ พบกับผู้คนใหม่ๆมากหน้าหลายตานะ เปิดใจให้กับพลังงานด้วย เปิดใจในการรู้เกี่ยวกับบางทีเอ้ยกฎแรงดึงดูดเป็นยังไงกฎจักรวาลเป็นยังไง อ่าได้ยินแต่เขาเล่ามาแปลกเลยนะแต่ยังไม่ได้ลบหลู่นะก็มีเวลาก็ลองศึกษาดู อยากจะศึกษาดูนะคะ มีความยืดหยุ่นในตัว ให้ให้ตัวเองอ่ะได้มีโอกาสได้เรียนรู้นู่นนี่นั่นนะคะจากคนแบบนี้โดยเขามองว่าตัวคุณจะไม่ค่อยที่จะเชื่อฟังใครเท่าไหร่นอกจากว่าจะสัมผัสได้ด้วยตัวเอง อืม ฟังรับฟังรับฟังทุกอย่างแต่ว่าจะ adapt เอง คนอื่นบอกทำไม่ได้ตัวคุณ ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะลองดูปรับตัวเข้าหาเร็ว อ๋อ เป็นผู้ที่มีความร่าเริงสดใสเบิกบานนะคะมีจิตใจที่กล้าแกร่งและมีพลัง กล้าแกร่งและมีพลังและทรงคุณค่ามีคุณค่า นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่สถานที่ที่ที่นั้นอะ องค์กรครอบครัว ใดๆ เมื่อก่อนอาจจะ เป็นอะไรที่ซบเซาซึมเซาแต่เวลามีคุณเนี่ยเข้ามาอยู่ในจุดจุดนี้ ทำให้เหมือนกับรวมรวมกำลังพลได้อะทำให้เป็นหนึ่งเดียว การที่คุณไม่แคร์ใครนี่แหละการที่คุณเป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนที่น่าจะมองอะไรเคลียร์ๆด้วยนะแก้ปัญหาได้ด้วย เหมือน เหมือนจะมองอะไรเคลียร์แล้วมันทำให้ทุกคนได้ เห็นในทิศทางเดียวกันด้วยอ่ะมันขึ้น The Sun อ่ะคุณ The Sun ก็คือว่า ไปไหนไปด้วยเอาไหนทำอะไรทำด้วยอืม โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปโน้มน้าวพวกเขานะ แสงสว่างจากคุณมันทำให้พวกเขาเห็นภาพชัดเจนเองอะ แสงสว่างสนุกความสนุกสนานความร่าเริงความ entertain คุณอาจจะทำอะไรหลายๆอย่างซึ่งพิสูจน์แล้วให้พวกเขาเห็นแล้วว่า เออถ้าถ้าทำตามขั้นตอนแบบนี้มันมันจะราบรื่นดีอืมส่งของมันจะไวดีถ้าทำแบบเนี้ย อ่า ไปทางนี้มันจะเป็นทางลัดนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันไปทางนี้อย่างเงี้ย เหมือนมีอะไรที่พิสูจน์ได้ว่าเฮ้ย เอาถ้าถ้าทำตามถ้าทำเหมือนคุณแล้วเนี่ย มันจะ work อะเออมัน work อืมเป็นพลังงานรอยยิ้มเป็นพลังงานสนุกสนานเป็นความหวังใหม่ในทุกๆเช้าเลย อืมเป็นแรงขับเคลื่อนนะ ความขยันด้วยนะมีความรู้สึกอะ active มากเลย active ขยันกล้าแกร่งขยัน องอาจอืม นะองอาจแต่ว่ามันมีพลังงานที่แบบ พอถึงจุดหนึ่งแล้ววาง ไม่มีพลังงานของความอาฆาตมาตร้ายนะ อืม มันมันเป็นแบบปล่อยวางจนชินจนแกร่งอะ มีอะไรมากระทบปุ๊บอืมมีอะไรมาปุ๊บรู้เห็นเห็นก็เห็นแบบเนี้ยแบบที่เห็นเห็น ดูก็พออารมณ์คนอื่นมาก็อ่ะเขาเป็นอย่างนั้นเอง นะแต่จะไปในด้านของ หาอะไรทำมากกว่าจะสนุกอะสนุกกับกิจกรรมสนุกกับการเคลื่อนไหว การได้ผจญภัยการได้มีอะไรทำที่แบบ challenge ตัวเอง อะไรที่มันแย่ๆก็ปล่อยไปได้ง่ายเห็นไหม เป็นคนที่พอมองภาพไกลได้จริงแต่ว่าถ้าอะไรไม่แน่ชัดสถานการณ์ไม่แน่ชัดก็เหมือนจะเหมือนกับบินวนนะบินวนดูอีกใหม่ซิหรือไม่ก็ถอยหลังอีกก้าวซิที่เราดูมันอาจจะไม่ชัดนะมันไม่เคลียร์ภาพมันไม่เคลียร์ ก็ตัดสินใจใหม่ได้นะแต่เป็นคนที่มองไกลจริงมองภาพกว้างจริงแต่ไม่ใช่มองแค่ครั้งเดียวจะมองถึงจะมองกว้างก็จริงแต่ว่าไอ้กว้างฝั่งขวานี่เป็นยังไงนะกว้างฝั่งซ้ายนี่มันเป็นยังไงนะแม้กระทั่งการมองคนไม่ใช่แต่สถานการณ์ ก่อนที่จะตัดสินใจก่อนที่จะทำอะไรอ่ะต้องดูเหมือนดูก่อนคิดก่อนวิเคราะห์ก่อนจะพูดดีไหมจะเขียนดีไหมอย่างเงี้ย ระวังเหมือนกันไม่ใช่เห็นเป็นเดอะซันแล้วจะทำอะไรก็ อยากทำเห็นคนแบบอุ้ยดีจังเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ยิ่งทำไปเพราะว่าพลังงานของตัวคุณเอง จะเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่านะคะไม่ได้เชื่อมั่นใน คำ คำพูดคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่ามันจะ ตรงกันมันก็โอเคมันการกระทำของคุณไปตรงกับเขาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แปลว่าตัวคุณไปก๊อปปี้เขาพลังงานแบบนี้ไม่ได้ไปก๊อปปี้นะไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครแต่ว่าถ้าเห็นผลงานของใครดีแล้วก็คือเฮ้ยต้องเราพัฒนาตัวเองนะคะในสายในสายงานที่ตัวเองชอบนะคะในเส้นทางเดินของตัวเองนี่แหละนะคะ เออ คุณจะมีเส้นทาง ของตัวคุณเองชอบแบบนี้ไปแบบนี้นะคะคุณจะไม่ใช่คนที่แบบอุ้ยเห็นเพื่อนคนนี้หรือเห็นพี่คนนี้เขาทำสิ่งนี้ได้อ้าวเราอยากแข่งกับเขาเราว่าเราทำได้ดีกว่ากลายเป็นว่า ถ้าไม่ประสบความสำเร็จหน่อยเพราะอะไรก็ไม่ได้ชอบนี่ถ้าคนที่ชอบเส้นทางตัวเองจริงหรือคนที่ค้นพบเส้นทางตัวเองเจอแล้วจริงๆนะเขาจะไม่ เขาจะไม่เปรียบเทียบกับคนอื่นนะเขาจะคลุกอยู่กับการแก้ปัญหาไม่ได้เอาใหม่ตั้งใหม่แล้วพัฒนาอะไรเงี้ยจะจะจะเผชิญกับสิ่งที่อยู่บนโต๊ะกับจอกับอะไรของเขาเนี่ยต้องทำให้ได้มุ่งไปในเส้นทางนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามแข่งขันกับคนอื่นมองคนอื่นอยู่เนี่ย ถ้าเขาประสบเพราะว่า ถ้าแข่งกับผู้อื่นเนี่ยเขาเขารู้เส้นทางเขา แต่ทีเนี้ยถ้าคนคนนี้ไม่รู้เส้นทางตัวเองแต่อยากแข่งกับคนอื่นเพราะมองว่าตัวเองมีประสบการณ์กว่าเนี่ยมันจะท้อง่าย นะคะเพราะว่าไม่ได้ชอบตั้งแต่แรก อาจจะ มี มีความสามารถเพราะว่าจะเคยเรียนมาหรือทำมาได้ดี แต่ถามว่าชอบไหม ถ้าไม่ได้ชอบเนี่ยเราแข่งกับคนอื่นเนี่ยมันจะรู้สึกท้อมันจะรู้สึกดิ่ง ดังนั้นโดยตัวของคุณเองแล้วซึ่งเขามองนะ เขามองว่าเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองแบบใช่ชอบหยุดตรงนี้แล้วพัฒนาต่อ อืม พัฒนาจุดแข็งของตัวเองไปเรื่อยๆก็เลยเป็นพลังงานที่แบบไม่ถือสาใครไง ใครจะมองว่าอุ้ยเธอไปไม่ได้เรื่องหรอกเธอมันตัวเปล่าเล่าเปลือยเธอมัน เอ่อผิดหวังแน่ๆถ้าทำอย่างเงี้ยคุณก็แบบ ใครจะว่าไงก็ช่างก็ชอบแบบนี้มันเป็นเส้นทางของคุณเพราะข้างในตัวข้างในคุณอ่ะมันจะเรียกร้องอยู่ดีนะคะมันจะเรียกร้องให้คุณได้สู้เรียกร้องให้คุณได้ทำเรียกร้องให้คุณได้เป็นตัวของตัวเอง ไอ้ตรงเนี้ยที่คุณได้ยืนหยัดที่แบบ ไม่มีอะไรที่จะมาหยุดคุณได้ตรงเนี้ยมันได้ใจเขามันไม่ใช่แค่ตกหลุมรักนะ มันได้ใจเขามากนะคะ อืม ทำเพื่อเป้าหมายนะมีชีวิตดูเป็นคนที่มีชีวิตที่มีเป้าหมายโดยที่ไม่ได้แข่งกับใครอ่ะ มี power ในจิตวิญญาณเพราะฟังเสียงจิตวิญญาณฟังเสียงที่ข้างในเรียกร้องอ่ะ นะ มาดูไพ่ทาโร่กันนะ เขาตกหลุมรักคุณเพราะอะไร Hermit เห็นไหม เป็นคนที่ชอบหาคำตอบอะไรจากในด้านของจิตวิญญาณ ในด้านของคำตอบที่มันยากๆที่มันไม่มีใน Google มัน <laughs> ก็มีบ้างนะแต่ว่าจริงๆแล้ว ลักษณะของ Hermit นะถ้าถ้าเปรียบเทียบเป็น เป็นนักปฏิบัติก็ยังได้เลยหาคำตอบในด้านของจิตวิญญาณนะคะสิ่งที่มองไม่เห็น คุยกับตัวเองข้างในอย่างเงี้ย มี power มี power ข้างใน มีของเก่าด้วยละมั้งเลยสามารถแบบยืนกรานสามารถที่จะแบบจุดยืนอยู่ตรงนี้อยากทำแบบนี้ก็ทำไปทำแบบเงียบๆหา คำตอบแบบเงียบๆนะคะ พอได้ปฏิบัติขึ้นมาก็กลายเป็น The Sun นะ ไต่ตรองมาดีแล้วอะไรเงี้ย เขาชอบโดยตัวคนคนนี้ชอบคุณที่คุณไม่ ไม่ไป มีแบบไม่เข้าสังคมอะ ดูดูมีโซนมี area เป็นของตัวเองดี แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งก็คือ เป็นคนที่เอ่ออดออม อดออมเก่งขยันนะคะ ไม่กลัวการเริ่มต้นไม่กลัวการ ทำอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆก็คือแม้ไม่มีประสบการณ์ก็จะลงแข่งอะลงลงสนามอะ แต่ว่ามีศรัทธานะไปด้วยศรัทธา แม้ไม่มีประสบการณ์ไม่เป็นไรอาจจะมองว่าเอ้ยทุกคนเกิดมามันต้องเรียนรู้ดิไม่ว่าอายุเยอะก็ตามแม้จะหลังเกษียณแล้วก็ยังอยากเรียนรู้ไม่เห็นเป็นไรเลย ก็ชอบเรียนรู้ว่า The Hermit อะโดนใฝ่เรียนใฝ่เรียนรู้นะคะ ไปในเส้นทางตัวเองนี่แหละ เส้นทางแบบที่ อะไรก็ได้ที่มันได้ ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นอะไรที่ศรัทธาด้วยนะ เพราะว่าต่อเพราะว่าถ้าเราศรัทธาต่อให้ ถึงไม่มีแบคทีเรียล ใจรักอะจิตวิญญาณอะคือเป็นอิสระจิตวิญญาณที่อิสระไง The Fool เนี่ยถ้าในด้านของจิตวิญญาณคือเป็นผู้มีจิตอิสระไม่ขึ้นต่อกับใครใครจะทำอะไรไม่ได้ใครจะมาทำร้ายจะเอามีดมาแทงมันก็ทะลุแค่ร่างกายแต่ไปถึงใจแล้วมันไม่ได้เจ็บปวดนานนะคะ The Fool เนี่ยเขาจะอิสระมากแล้วก็จะไม่เครียดแค้นด้วยนะ เครียดแค้นไปก็ เสียเวลาในการศึกษาหาความรู้เอาเอาเออ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาเวลาไปโฟกัสกับไปทุ่มเทให้กับสิ่งที่ตัวเองอยากเรียนดีกว่าอย่างเงี้ย สามถ้วย ไอมีความรู้สึกว่า เอ่อ entertain เนี่ยยังอยู่ <laughs> The Fool มากับสามถ้วยด้วยเนี่ย ชอบในด้านของ entertain เนาะการแสดงทำให้คนอื่นมีความสุขอะ อืมชอบทำอาหารหรือเปล่าขนมนมเนยนะคะชอบชนนะ ชนน้ำโซดา ชอบดื่มชอบ drink นะคะ ชอบที่จะดูแลเพื่อนๆนะอาจจะดูแล เลือกสวนไร่นาดีบ้างนะแต่ว่าดูแลผู้คนดูแลคนที่รักอ่ะดีดีจริงๆนะดูแลผู้คนดี ถึงจะเก็บตัวแต่ก็ใช่ว่าจะไม่รู้จักการเข้าสังคมเป็นคนที่วางตัวอย่างเหมาะสมนะ มีพระคุ้มครอง จิตใจดีจิตใจเป็นอิสระโอ้ไพ่พระ The Hermit The Fool นะเป็นคนที่ Spirit High Level ขอใช้คำว่า High Level on you Spirit Spiritual อืม เอ่อใช้สัญชาตญาณจริงๆเป็นผู้ที่มีสัญชาตญาณนำ แล้วถ้าถ้า ถ้าปฏิบัติได้ได้ ไอมีความรู้สึกว่าคุณปฏิบัติ จนข้างในเข้มแข็งไม่ได้ถือสาหาความใคร ตรงนี้มันทำให้อ่ะ เวลาฟังเสียงสัญชาตญาณตัวเองแล้วเนี่ย มันเหมือนแบบตัดสินใจอะไรได้ถูกอะเลยเลยไม่ได้ไม่ไม่ถามไม่ค่อยจะ ถามใครเท่าไหร่ ทำอะไรก็ถ้าเกิดมันเดินเส้นทางผิดก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อย่างเงี้ย The Fool อ่ะแล้วไพ่พระกับ The Hermit เนี่ยคุณ High Level นะ แต่ยังไงก็ขอให้คุณเช็คตัวเองเนาะไม่ไอ เป็นการอ่านพลังงานรวมนะดูคนรอบข้างที่เขาปฏิบัติกับเราด้วยเช่นกันเนาะเราจะไม่ไม่แบบไม่มองเข้าตัวเองเกินไปเนาะ ต้องเช็คตัวเองดีหรือไม่ดีหรืออยู่เหนือความดีความงามแล้วอยู่เหนือกุศลหรืออกุศลแล้วไม่สนไม่แคร์ก็ปฏิบัติไม่ให้ใครเดือดร้อนไม่ได้เบียดเบียนใครไม่ได้ทำร้ายตนอย่างเงี้ยเป็นผู้ที่มีประโยชน์ ต่อตนเองและผู้อื่น แต่จิตใจคุณดีจริงๆนะไอ้ก็ย้ำอยู่นั่นแหละ ทั้งๆที่ก็บอกว่าไม่ให้คุณหลงคือไม่ใช่ว่าไม่ การหลงอะ ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ใช้วิจารณญาณเลยแต่ว่าไอก็รู้ว่ามีบางส่วนคือเวลาพูดแบบเนี้ยคุณไม่ได้ถือสาแน่คุณก็ลองเช็คดูสิเวลาไอพูดแบบเนี้ยคุณถือสาไอไหมล่ะ ไอไม่ได้พูดหยาบคายแต่ไอก็พูดแบบตรงๆว่าเออคุณ ไม่อยากให้คุณหลงนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณโมโหแบบอะไรอะไอเราโมโหเราหลงตรงไหนอะอย่างเงี้ยแสดงว่าอืม ใช่เปล่าแต่ถ้าเกิดแบบคุณผ่านคำพูดไอเออก็จริงนะเราเช็คดูก่อนเอ้ยอันเนี้ยเนี่ยเนี่ย Hermit กับไพ่พระมานะคะ พลังงานนะคะเป็นผู้ที่มีจิตอิสระไม่ถือโทษโกรธแค้นใครช่วยเหลือนะคะช่วยเหลือผู้ที่ควรช่วยเหลือ เป็นผู้ที่ฟังสัญชาตญาณตัวเองเหมือนปฏิบัติมาถึงขั้นที่ถามผู้รู้ข้างในนั่นแหละนะแต่ไอก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเขารู้จักคำนี้หรือเปล่าแต่ที่เขาตกหลุมรักคุณก็เพราะสิ่งนี้แหละเป็นตัวของตัวเองดูแลตัวเองอยู่ในโซนตัวเองแต่ก็เข้าสังคมเป็นวางตัวเหมาะสม entertain คนได้มีความสนุกสนานได้เช่นกันแต่ก็ยังมีแบบเอ่อ limit นะคะ มีขั้นรู้ว่า คนกลุ่มนี้เอ่อเราควร ให้ความสำคัญประมาณนี้ คนกลุ่มนี้เราควรแค่ทักทายอะไรเงี้ยที่ที่จะไม่ไม่ไม่ไปเสี่ยงที่จะเป็นทะเลาะกับใครแต่ว่าในด้านประสบการณ์อะไรใน ด้านของอ่ะเรื่องงานกันแล้วกันให้ไปทำอะไรก็ทำได้นะคะไม่เกี่ยงขอให้คือเป็นคนที่ศรัทธาในการเรียนรู้ นั่นแหละนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบแล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่านะขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ